กลับมาแล้วครับกับรายการอสม360 องศาเข้าสู่ในช่วงที่ 2 แล้วนะครับ ก็คือช่วงอสมเข้มแข็งนั่นเอง ซึ่งเทปนี้เป็นเทปที่ 5 ครับ เป็นองศาที่ 5 ของรายการของเรา และตอนนี้ครับอสมคนเก่งของเราก็พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราไปพบกับคุณอุทิศฉิมนอกอสมดีเด่น ในสาขาจัดการสุขภาพนะครับ ส่วนจะมาจากอำเภอไหนนั้น เดี๋ยวเราไปพบกับเขาเลยครับ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ สวัสดีครับ
แนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งเลยครับ
ครับผมอสมอุทิศชิมนอกนะครับ มาจากอำเภอพิมายนะครับ
ครับยินดีต้อนรับนะครับ
ครับ ครับผม
วันนี้มีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากครับ เป็นดีเด่นสาขา
สาขาอสมเด่นนะครับ สาขาการจัดการสุขภาพนะครับซึ่งก็
ครับ
ขอบพระคุณนะครับ ท่านสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมานะครับ ท่านสาธารณสุขอำเภอพิมายนะครับ ท่าน โรงพยาบาลพิมายนะครับ ที่ให้การสนับสนุนและก็ส่งเสริมเพื่อที่จะให้ เป็นอสมดีเด่นนะครับของปี 2554 นะครับ
โอ้โหล่าสุดนี้เอง
ครับผม
ครับ แล้ววันนี้ มีอะไรดีๆมาฝากท่านผู้ชมครับ ก็คือท่านผู้ชมสงสัยว่าทำอย่างไรหรือมีกิจกรรมดีแค่ไหนถึงเป็นดีเด่นสาขานี้ได้ครับ
ครับคือ จากการที่เป็นอสมนะครับเริ่มเป็นอสมตั้งแต่ปี 2554 นะครับก็ได้พัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับเพื่อที่จะมาเป็นจากการเป็นอพพมของหมู่บ้านนะครับเป็นอพพมมานะครับแล้วก็เป็น
อ่า ครับ อ๋อ ตอนแรกเป็น อืม
เลขาอพพมของอำเภอพิมายด้วยนะครับซึ่งได้มีการพัฒนาตัวเองที่
ครับ
active ขึ้นมานะครับที่จะพัฒนาตัวเอง ซึ่งเราจะมีการพัฒนาแบบการมีส่วนร่วม
ครับ อ๋อเหรอครับ
นะครับร่วมกับผู้นำไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ ครับ
อบต.
อืม
นะครับแล้วก็ เจ้าหน้าที่ของ ทางโรงพยาบาลพิมายแล้วก็หรือว่า
ครับ
PCU นะครับร่วมกับของตำบลในเมืองนะครับซึ่งมีการพัฒนาเพื่อที่จะ
ครับ อืม อืม
พัฒนาชุมชนนะครับให้มีสุขภาพดี
ครับ
นะครับ
ซึ่งการมีส่วนร่วมที่พี่อุทิศบอกเนี่ยก็คือ ไม่ว่าทุกหน่วยงานองค์กร
ครับ
ภาครัฐเอกชนต้องร่วมด้วยช่วยกันใช่ไหมครับ
ครับผมซึ่ง ที่บ้านนะครับซึ่ง บ้านดอนแซะนะครับหมู่ที่ 9ตำบลในเมืองเนี่ยซึ่งผมเป็น
ครับ
ประธานอสมอยู่ซึ่งมีอสมทั้งหมด25 ท่านด้วยกัน
ครับ
นะครับซึ่งก็เราก็มีการจัด มีการนัดประชุมกัน
อืม
ประจำนะครับแล้วก็เพื่อที่จะพัฒนาแล้วก็ดูแลสุขภาพในชุมชนของบ้านเราให้ดีขึ้นนะครับ
ครับ แล้วใน ภาพหน้าจอที่ขึ้นอยู่ครับเป็นกิจกรรมอะไรเอ่ย
นี่ก็คือภาพที่ได้รับ โล่นะครับอสม.ดีเด่นนะครับที่โรงพยาบาลพิมายนะครับซึ่งวันนั้นเราก็ได้เปิดเป็นทางการด้วยนะครับ
อืม อ๋อเป็นพิธีเปิดโรงพยาบาลพิมายครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ซึ่งเราสร้างโรงพยาบาลใหม่นะครับ
โดยท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขคนที่แล้วใช่ไหมครับ
ครับอดีตนะครับอดีตรัฐมนตรีนะครับท่านจุลินทร์นะครับ
ครับ ครับ ซึ่งท่านก็ให้เกียรติมาเปิดทั้งโรงพยาบาลแล้วก็วันอสมแห่งชาติด้วยหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับวันนั้นเราก็ถือว่าเป็นวันที่2
อืม
เมษายนครับ
ครับ
วันที่2 เมษายนนะครับซึ่ง
จำได้เลย
นะครับซึ่งจำได้ติดใจครับเพราะว่ารับโล่จากท่านรัฐมนตรีนะครั้บเป็นท่าน
โอ
นะครับเป็นปลื้มปิติในชีวิตของตัวเองนะครับ
อ๋อ กำลังจะถามว่าดีความรู้สึกเป็นอย่างไรนะครับปลื้มปิติ
ครับ ครับปลื้มปิตินะครับดีใจนะครับซึ่งในชีวิตครั้งหนึ่งนะครับที่เรามีโอกาสได้ทำความดีเพื่อสังคม
อืม ใช่ไหมครับอืม
นะครับแล้วก็เราได้รางวัลที่ดังที่เราคิดนะครับ
ครับขอบคุณภาพกิจกรรมนะครับซึ่งถามต่อเลยนะครับว่ากิจกรรมการมีส่วนร่วมเนี่ยแล้วเทคนิคในการที่จะได้อสมดีเด่นสาขานี้ต้องมีอะไรเพิ่มเติมครับ
ครับ คือตอนนี้คืออยู่ที่เรา ที่จะต้องพัฒนาชุมชนนะครับมีส่วนร่วมกับผู้นำนี่ก็คือภาพที่เราเห็นนี่ก็คือการผู้สูงอายุนะครับเป็นชมรมผู้สูงอายุที่เราจัดตั้ง
ครับ อ๋อ
ทำทุกๆปีนะครับเราก็ในฐานะที่เป็นอสม
เขามีกิจกรรมอะไรครับตอนนี้
ครับก็มี วันที่ผู้สูงอายุแห่งชาตินะครับของอำเภอพิมายซึ่งตำบลในเมืองเราจัดทำนะครับแล้วก็นำ
อ๋อครับ อืม ครับ
ผู้สูงอายุในหมู่บ้านนะครับไปบริจาคเพื่อที่จะให้ชมรมผู้สูงอายุของตำบลในเมือง
อืม
นะครับภาพนี้นะครับซึ่งก็ ทุกหน่วยงานทุกด้านนะครับที่เราทำมานะครับไม่ว่าจะเป็นด้าน เกี่ยวกับด้าน ป้องกันฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งอำเภอพิมายของเราเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยว
ครับ อืม
นะครับเป็นเมืองท่องเที่ยว
ก็ เสี่ยงใช่ไหมครับ
ครับเป็นมีการเสี่ยงมากนะครับ ซึ่งตำบลในเมืองเนี่ยก็เป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยนะครับซึ่งผมเองก็เป็นประธาน
อืม ครับ
อพปมด้วยนะครับที่จะดูแลสุขภาพในด้านของ ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าของอำเภอพิมายซึ่งอำเภอพิมายเราก็ไม่มีนะครับไม่
ไม่มีผู้ป่วยเหรอครับ
มีผู้ป่วยเป็นโรคพิษสุนัขบ้านะครับ
โอ้โหได้ถ่ายใกล้ชิดขนาดนี้เลย
นี่ ครับตอนนี้ก็คือครอบครัวนะครับครอบครัวทั้งภรรยาแล้วก็ลูกสองนะครับที่ท่านรัฐมนตรีให้เกียรติ
อ๋อ คนที่ยืนข้างๆนี่ลูกชายคนโตเหรอครับ
ครับลูกชายคนโตครับ
โอ้เหมือนน้องชายเลยนะพี่กับน้องหรือเปล่า
ครับนั่น <laughs> ขอบคุณครับ
เข้าแล้ว
นะครับท่าน
ก็คงเก่งกันทั้งครอบครัวนะ
ครับท่านให้เกียรติ
<laughs>
ไปเยี่ยมนะครับไปชมแล้วก็ไปดูผลงานนะครับท่านแล้วก็ได้รับโล่จากท่านแล้วก็ท่านก็ด้วยเป็นอสมของพื้นที่พิมายด้วยนะครับ
ครับ อืม และอยากถ่ายทอดต่อให้อสมคนอื่นๆอย่างไรดีครับ
คือ ตรงนี้นะครับผมเองก็อยากจะนำความรู้ที่ผมได้มานะครับที่ได้มาทุกจากเจ้าหน้าที่ที่ให้ความรู้มา
ครับ
ทุกท่านไม่ว่าจะเป็น PCU
อืม
นะครับหรือว่าจะเป็นของทางด้านสาธารณสุขอำเภอนะครับ
ครับ
เราก็จะถ่ายทอดความรู้ที่เราได้มาจากเป็นอสมดีเด่นเนี่ยเราก็จะว่าทำแบบไหนทำอย่างไร
อืม
จึงจะได้รับการเป็นอสมดีเด่น
ครับ
ของปีต่อไปนะครับ
อืม
ซึ่งเราก็ต้องเก็บภาพต่างๆเก็บผลงานต่างๆที่เรามีอยู่แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เราร่วมกับชุมชนผู้นำ เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็น ภาพ ของเรานะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าเราทำงาน
ครับ อืม
นะครับ
ครับก็ขอขอบคุณภาพกิจกรรมนะครับเพราะว่า
ครับ
อยากจะให้อสมครับเวลาทำกิจกรรมเนี่ยถ่ายภาพเยอะๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็รวมถึงบันทึกภาพไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งภาพวิดีโอ
ครับ
จะทำให้เราได้เรียกว่า กลับไปย้อนดูได้ดูเมื่อไหร่เราก็นึกถึงเหตุการณ์นั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับซึ่ง หลังจากที่ตัวเองนะครับเป็นอสมดีเด่นแล้วเนี่ย
อ่า
ซึ่งเป็นอสมอยู่แล้วทุกวันนี้ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้ง
โอ
ขององค์การบริหารส่วนตำบล
้ ครับ
กระเบื้องใหญ่ของอำเภอพิมายซึ่งจะมีการเลือกตั้งวันที่ 6 นี้นะครับ
ครับ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือได้รับมอบหมายจากกรมการข้าว
ครับ
นะครับ ให้ไปตรวจแปลงข้าวอินทรีย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
โอ้โห
นะครับเป็นหัวหน้าทีมด้วยนะครับซึ่งก็ เป็นผลงานของอสมของเรานะครับของในนามของอสมของจังหวัดนครราชสีมานะครับที่ได้ไปตรวจแปลงข้าวอินทรีย์ขนาดนี้นะครับ
ครับโอ้อันนี้ ครับ ไม่ได้ไปในนามเขาเรียกว่า กระทรวงอื่นหรือบทบาทอื่นจริงๆแล้วไปในนามอสม
ใช่ครับใช่ครับ
ที่ไปมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมนั้นเอง
ใช่ครับ
แล้วส่วนในการที่จะจัดการสุขภาพของประชาชนให้เรียกได้ว่า
ครับ
สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเนี่ย
ครับ
อยากเพิ่มเติมอะไรครับ
คือ การที่เราจะจัดให้มีสุขภาพที่ดีนะครับคือทุกอย่างนะครับเราก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีก่อนอื่นนะครับ
ครับ ก่อนอื่น ก่อนอื่นต้องดูแลตนเองก่อน
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็รวมถึงเราเข้มแข็งแข็งแรงแล้วถึงจะไปดูแลคนอื่นได้ดีใช่ไหมครับ
ถ้า ใช่ครับใช่ครับนี่คือ ประกันหลักเลยนะครับถ้าเราทำตัวเองได้ดีนะครับ
ครับ
เราก็สามารถที่จะถ่ายทอดให้คนอื่นได้รับรู้ว่าสุขภาพดีนี่นะครับมันคืออย่างน้อยคือให้เราออกกำลังกายทุกวันนะครับ
อืม กำลังจะถามเลยเทคนิคครับดูแลตนเองอย่างไรครับที่ทำให้เราสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงในปัจจุบันนี้
คือ ชมรมอสมนะครับที่หมู่บ้านของผมเนี่ยตอนนี้นะครับผมเองก็ได้ เล่นฮูลาฮุปนะครับฮูลาฮุปนี่ทุกวันนะครับทุกวันนะครับทุกเย็นนะครับซึ่ง
อ๋อ ห่วง ใหญ่เท่าไหนกว้างเท่าไหน
ห่วงใหญ่มากครับของผมนี่ห่วงใหญ่มากครับเล่นทุกวันครับ
อ๋อ
เล่นเพื่อที่จะตอนนี้จาก 87 นะครับลด
อะไรครับน้ำหนักหรือรอบเอว
น้ำหนักครับ รอบเอว <laughs> น้ำหนักด้วยนะครับน้ำหนัก 87
<laughs> เดี๋ยวคำนวณความกว้างของวงกันนะ
<laughs> ครับผม
แล้วก็รวมถึงนับเป็นครั้งหรือว่าใช้เป็นเวลาครับเช่นแบบว่า
เป็น
กี่นาทีเอ่ย
ผมเล่นฮูลาฮุปนี่ ข้างละ20 นาที
อืม
ทำหมุน
อ๋อถ้าว่าหมุนไปซ้ายก็ซ้าย20นาที
ครับ ใช่ครับ
ถ้าจะหมุนไปทางขวาก็อีก20
ขวา ครับผม
จะได้สมดุลเอวจะได้ไม่เอียง
ครับ ใช่ครับ <laughs> นี่คือหลักการง่ายๆคือผมเล่นตามที่เจ้าหน้าที่ที่สาธารณสุขอำเภอพิมายได้
อืม ก็คือต้องไปเรียนรู้เทคนิคที่ถูกต้องในการเล่นเนาะไม่ใช่ว่าโอ้เล่นแบบไม่ถูกก็ปวดหลังปวดเอวแล้วก็ทำให้สุขภาพไม่ดีตามมา
บอกครับ ครับ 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 ครับ
ทีนี้ออกกำลังกายอาหารการกินล่ะครับดูแลอย่างไรครับ
คือ ผมกิน อาหารแบบ คืออย่างน้อยคือเรารักษาตัวเองนะครับรักษาสุขภาพนี่เราต้องดูแลแบบว่ากินข้าว
อ่า
น้อยลงนะครับแล้วก็มี ไล่จากสารเคมี
สารเคมีก็คือ
ครับเราจะไม่กินเลยนะครับกินของที่ปลอดสาร
ปลอดสารพิษและทีนี้ในครอบครัวของเราเนี่ยมีการจัดการในการเรื่องการดูแลเรื่องอาหารปลอดสารพิษของบ้านตัวเองและคนรอบข้างอย่างไรครับ
นะครับปลอดสารพิษ ครับ ครับ ก็คือ ที่บ้านนะครับจะมีการปลูกผักนะครับปลูกผักไร้สารพิษ
โอ้ มีแปลงผักที่บ้าน
นะครับมีแปลงผักนะครับไม่ว่าจะเป็นหอมเป็นกระเทียมเป็นผักชีหรือว่าแตงนะครับ
อืม ไม่ซื้อเลย
ไม่ซื้อนะครับเราไม่ซื้อเราซึ่งเราเป็น ผู้นำเกี่ยวกับการ
จัดการ
จัดการนะครับเป็นเกษตรกรอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ต้องรักษาตัวเองนะครับ
อ่า แล้วก็เป็นตัวอย่างด้วยใช่ไหมครับ
เป็นตัวอย่างด้วยนะครับซึ่ง
และทีนี้ ผลตอบรับล่ะครับ
ก็
ก็คือผลจากการที่ดูแลสุขภาพเนี่ย มีโรคประจำตัวอะไรขึ้นมาบ้าง
คือครอบครัวเราไม่มีสุขภาพที่จะ
เจ็บป่วยเหรอครับ
เจ็บป่วยเลยนะครับซึ่งเป็นผลดีต่อที่เรา
อืม
เป็นแบบอย่างที่ดีของชุมชนในหมู่บ้านเลยนะครับ
ครับโทษนะครับแล้วก็รวมถึงประวัติของครอบครัวเนี่ยมีโรคประจำตัวหรือ กรรมพันธุ์ที่ติดต่อทางพันธุกรรมไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีจุดนี้ไม่มีเลยนะครับ
อืมแสดงว่า สุขภาพดีการดูแลสุขภาพบริหารจัดการเนี่ยดูแลตั้งแต่โอ้โหต้นตระกูลมาเลยนะครับ
ครับ ครับ
และเราตอนนี้ปัจจุบันเราก็ต่อยอดเนาะ
ครับ
ว่าให้ปัจจุบันเนี่ย ยังสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
จะได้ทำงานที่ เป็นจิตอาสาเพื่อ สุขภาพของพี่น้องประชาชนใช่ไหมครับ
ครับผม
ท้ายนี้ทิ้งท้ายครับว่าอยากจะฝากให้พี่น้องอสมเป็นอย่างเราอย่างไรหรือเขาดูแลตัวเองอย่างไรดีครับ
ครับก็อยากจะให้อสมนะครับของจังหวัดนครราชสีมาของเรานะครับช่วยกันดูแลสุขภาพของตัวเองเพื่อที่จะมีกำลังไป
<laughs>
ดูแลสุขภาพของชุมชนในชุมชนของท่าน
ครับ
นะครับก่อนอื่นนะครับ อำเภอพิมายนะครับใกล้จะถึงเทศกาลเที่ยวพิมายแล้วนะครับ
อืม ครับ
ก็อยากจะขอเรียนเชิญท่านอสมนะครับ ที่อยู่กับ จังหวัดนครราชสีมานะครับทุกๆอำเภอนะครับครับผมได้ไปร่วมเที่ยวเทศกาลแข่ง
หรือใกล้เคียงใช่ไหมครับ เที่ยวพิมาย
เที่ยวพิมายนะครับวันที่
ครับ
9 ถึงวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ครับผม
อ๋อใกล้แล้วนี่ครับ
ใกล้แล้วครับ
แล้วก็ตรงกับเทศกาลลอยกระทงพอดี
ด้วยครับซึ่งพิมายปีนี้น้ำเยอะด้วยครับ
โอ้
ปลอดภัยจากน้ำท่วมครับปีนี้
แล้วก็ ในทุกๆที่ก็น้ำก็คงเยอะ
ครับ
นะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับมาร่วมรณรงค์สืบสานวัฒนธรรมของชาวไทยนะครับจากอสมคนเก่งนั่นเองครับยังไงก็น้องเอสก็ขอเป็นตัวแทนของอสมโคราชครับขอบคุณพี่อุทิศนะครับ
ขอบคุณครับ
ยังไงโอกาสหน้าเชิญั
ขอบคุณคร บ
มาร่วมรายการอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม
นะครับแล้วก็โอกาสหน้าคงเป็นองศาที่เรียกได้ว่าเนาะร้อนแรงนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับยังไงก็อยากให้ท่านผู้ชมครับปรบมือให้คุณอุทิศอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ
<laughs> แล้วก็ขอบคุณสำหรับโอ้โหให้ความร่วมมือในการแต่งตัวกันเป็นเพื่อนนะครับรายการเราจะได้ไม่เหงาแล้วก็มีสีสันขึ้นนะครับแล้วก็ขอบคุณ
ครับผม ครับ
background นะครับสวยๆนะครับจริงๆแล้วเป็นรูปของ ปล่อยโคมลอยประทีปแล้วก็อย่าลืมนะครับอสมพิมายเขาเชิญเที่ยวเทศกาลเที่ยวพิมายครับ 9-13 พฤศจิกายนนี้ครับแล้วก็รวมถึงลอยกระทงครับแล้วก็อย่าลืมไปช่วยกันรณรงค์การท่องเที่ยวแล้วก็รวมถึงวัฒนธรรมของชาวไทยครับสำหรับรายการอสม360องศาครับก็ขอบคุณนะครับอสมคนเก่งและก็สัญญาว่าในเทปต่อๆไปองศาต่อๆไปคงเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวช่วงหน้าครับช่วงถึงไหนถึงกันไม่ทราบว่าหมอเอกกับหมอเอเขาจะมีกิจกรรมอะไรดีๆแล้วก็พาเราไปถึงไหนถึงกันกันแน่นะครับเดี๋ยว พักสักครู่ครับแล้วก็พบกับช่วงหน้าครับ